เสร็จแล้วค่ะ คุกกี้ไอศกรีมค่ะ เป็นคุกกี้เนยนะคะ แล้วก็ทำในรูปแบบสกู๊ปของไอศกรีมค่ะ ดูหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาเนื้อแป้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปตักเป็นก้อนๆและเข้าอบค่ะ หน้าตาเหมือนไอติมมากเลยนะคะ แล้วก็สีสันน่ากินด้วยค่ะ เราสามารถเติมสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ หรือท่านใดนะคะ อยากจะเติมท็อปปิ้งเป็นแบบช็อกโกแลตชิพเหมือนในคลิปก็ได้ค่ะ ก็จะทำให้คุกกี้ของเรานะคะ มีรสชาติที่อร่อยขึ้นด้วยค่ะ เห็นไหมคะ หน้าตาน่ากินมากนะคะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครสนใจวิธีทำนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และก็ไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็จะมีวัตถุดิบหลักได้แก่ตัวเนยเค็มค่ะ ตัวแป้งเค้ก น้ำตาลไอซิ่งนะคะ ผงฟู เกลือ ไข่ไก่ แล้วก็แต่งกลิ่นวานิลานะคะ หรือใครจะเติมช็อกโกแลตชิพลงไปก็ได้ หรือตัวสีผสมอาหารนะคะ เพื่อทำให้คุกกี้เรามีสีสันค่ะ เริ่มจากตัวเนยเค็มนะคะ ซึ่งตัวเนยเนี่ยเราก็นำออกมาตั้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ย อุณหภูมินิ่มลง ไม่ใช่อุณหภูมิสิ <laughs> เนื้อเนยนะคะ นิ่ม แล้วเราก็จะได้ตีง่ายขึ้นนะคะ ลืมอัดอ่ะ <laughs> ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ ตีจนสีของเนยนะคะ อ่อนลงแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งก็ละลายเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ไข่ไก่ค่ะ ใส่กลิ่นวานิลา เราก็จะตีนะคะ จนเนยของเราเป็นเนื้อครีมลักษณะอย่างนี้นะคะ หรือว่าขึ้นฟูนั่นเอง เราก็ร่อนแป้งนะคะ ใส่ลงไป ใส่ไปทีละครึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าแป้งเราจะค่อนข้างเยอะนิดนึง ก็ใส่ตัว ผงฟูกับเกลือลงไป ตอนนี้เลยนะคะ เติมแป้งลงไปอีกครั้งนะคะ ใช้พายางนะคะ กด ตะล่อมแบบนี้นะคะ กดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าแป้งเราจะหมดแล้วก็เข้ากันได้ดีกับตัวเนื้อของ เนยนะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นเนื้อคุกกี้ของเรานะคะ เดี๋ยวนะคะ อุ๋มจะไปแบ่งเพื่อที่จะไปทำให้คุกกี้เรามีสีสันค่ะ ขั้นตอนการผสมสีนะคะ อุ๋มจะใส่สีผสมอาหารนะคะ ใส่ลงไปแบบเล็กน้อยก่อน นี่ สีน่ากินมาก เรียบร้อยค่ะ 1 สี มาที่รสดั้งเดิมนะคะ ก็จะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเนื้อแป้งของคุกกี้นะคะ ที่เราจะเตรียมก่อนเข้าอบนะคะ ดูดิ เนื้อเหมือนไอศครีมมากเลยอะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปตัก เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะทำสีที่เป็นแบบผสมนะคะ ก็เอา แต่ละสีนะคะ มารวมกันในชามแบบนี้นะคะ
A few moments later.
ครบเวลาแล้วนะคะ เอาออกจากเตาได้เลย ใช้ระยะเวลาในการอบทั้งหมด 20 นาทีนะคะ น่ากินมากเลยทุกคน เสร็จแล้วค่ะ คุกกี้ไอศกรีมค่ะ หน้าตาก็จะเหมือนไอศกรีมเลยค่ะ สีสวยมาก เดี๋ยวชิมค่ะ หอมเนยมากเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย